ปัญหาใช่ไหมครับคุณสกาย เอ๊ะหรือว่าเน็ตผมมัน delay นะ
ครับ
หนุ่ม
ดูสุดๆเลยครับตอนเนี้ย
ขออภัยครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น Wi-Fi แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนี้เลยครับคุณชิน ผมจะส่งอีโมจิโกรธ เนี่ยผมมีเรื่องงอนคุณแล้วเน็ตคุณไม่ดีแล้วบังอาจมามาไลฟ์ ให้คนทุกคนได้ดูได้ยังไงคุณต้องไปเปลี่ยนเน็ตเดี๋ยวนี้นะครับ
โอเคครับผมเปลี่ยนแล้วครับ มา เมื่อกี้ผมตา
ว้าว
ตาคุณสก ตาคุณสกายเล่าแล้วว่าวันนี้
คุณพูดถึงไหนนะ
เราไปช่วยเพื่อนเคนเป็นยังไงบ้าง
เราไปช่วยเพื่อนเคน จากการ ตกเป็นคนไม่ดีนะครับเพราะว่าเคนนี่ เขาโดนทั้ง พี่เจ๋งกระทืบแล้วก็โดนพ่อกระทืบด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราก็เลยอยากจะดึงเพื่อนเคนคนนี้ให้ให้กลับมาให้กลับมาเป็นคนที่ดีเหมือนพวกเรา
ใช่ คือพวกเราเป็นคนดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เห็นด้วยครับ ครับ แล้วก็
แล้วคราวนี้เราก็เห็นว่า
นอกจากเคนเมื่อกี้ก็มี
ครับ เราเห็นว่าเคเบิลอ่ะหนีไปอยู่บ้านชัดเจน
ครับ ใช่ ก็สรุปสรุปคุณว่า เคนหรือเคเบิลเอ้ย ชัดเจนหรือเคเบิลรวยกว่า ดูจาก ดูจากทรงแล้ว
คือถ้าตามหลักความเป็นจริงอ่ะชัดเจนอ่ะรวยรวยมากรวยแบบว่าซื้อโรงเรียนได้ครับรวยมากรวยกว่าชัดเจนคือรวยกว่ารวยมาก
อือหือ ชัดเจน แล้วเป็นไงครับวันนี้คุณได้กินบะหมี่ปอกบอก สูตรพ่อผมไป
อร่อยครับสูตรที่พ่อทำที่ไม่ใช่คุณทำอร่อยหมดละ <laughs> หยอกครับคุณเซนไม่ต้องน้อยใจครับอร่อยเหมือนกันครับคุณเซนขอบคุณที่ทำบะหมี่ให้ผมกินนะ
เฮ้ย ครับสูตรผม high sodium ครับสูตรพ่อ low sodium คุณต้องกิน high ครับหน้าคุณจะได้บวมๆ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เพราะว่าถ้า ถ้า ถ้าเกิดเป็นชินถ้าเกิดเป็นชินหน้าน่าจะน่าจะบวมแต่ว่าถ้าเป็นนานิน่าจะตอบกว่าครับ จริงหรือไม่
<laughs> เอางี้เรามาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนดีกว่า
นี่คุณเปลี่ยนเน็ตจริงแล้วหรือเปล่าผมมีคำถาม
ผมเปลี่ยนแล้ว ทำไมอะครับเป็นที่เน็ตคุณหรือเน็ตผมเอาดี
ตอนนี้ปาก ปากปากปากคุณพูดอะแต่เสียงคุณเพิ่งมา
ๆอ้าว
อะตอนนี้ตอนนี้ผมพูดแล้วเสียงมันตรง
มัน เสียงที่คุณพูดมันตรงแต่เสียงที่ผมพูดมันไม่ไม่ไม่แน่ใจเลยอ่ะ ผมไม่แน่ใจเน็ตคุณสกายหรือเปล่าขอลอง
อ่ะเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์เขาบอกปกตินะครับ น่าจะเน็ตปกติเออส่วนพวกเราไม่ปกติ
นั่นไง <laughs> อันนี้เน็ตคุณสกายครับคุณสกาย
ผมเหรอครับ อะไรวะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้คุณเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
ไหน เตรียมพร้อมแล้วครับคุณเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
เตรียมพร้อมครับผม ไปเข้าฟิตเนสมา สามวันติดแล้ว
เชดโอ้ตื่นเต้นอ่ะคุณต้องฟิตขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับเทรนเนอร์เทรนเนอร์คุณฟ้องฟ้องผมด้วย ว่าคุณไม่ยอมมา
<laughs> ฟ้องว่า
ฟ้องว่าคุณไม่ยอมมาแล้วคุณก็เลื่อนเวลาเรื่อย
<laughs> ผมร่างกาย ผม มีปัญหาทางร่างกายครับ
ๆเป็นอะไรครับ
ไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบาย
เล่นต้องพักนั้น
เหรอครับ
ครับ
อืม อืม อืมแบบนี้นี่เอง
คุณสกายพูดถึงซีรีส์ต่อครับเร็วเอ้ยเอางี้เอ้ยเราโอ้คุณสกายนี่นี่นี่เรื่องสำคัญนี่เรื่องสำคัญนี่เรื่องสำคัญ
เมื่อกี้ ว่าอย่างไรครับ
ขอบคุณคนที่ ที่เอาเงินไปซื้ออ่า Final อี พี จนหมด จนหมดนะครับ
ยินดี ขอบคุณทุกคน จาก จากใจจริงๆนะครับ
คือ
มัน
พวกผม ตอนนั้นพวกผมอยู่ด้วยกันนะครับพวกผมอยู่ด้วยกันแล้วพวกผมก็ตื่นเต้นกันมากว่าแบบทำไงดี ถ้าบัตรขายไม่หมดอนาคตเราไม่มีต่อแล้วเพื่อนเราเราต้องสู้นะ ถ้าต่อให้มีคนมาดูนิดเดียวเราก็ต้องเต็มที่นะเราต้องสู้นะ
หืม เน็ตผมเหรอ
จะกี่วันก็ช่าง
ทำไมผม เป็นที่เน็ตผมเหรอ ผมไม่ได้ยินนานีพูดแล้วครับ
อ้าว คุณลองเปลี่ยน เปลี่ยนเน็ต เปลี่ยนโทรศัพท์ เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนโทรศัพท์พูดผิดครับ
ฮัลโหล
เปลี่ยนเน็ตคุณลองใช้จาก
ใครอ่ะ
Wi-Fi เป็นอินเทอร์เน็ตคุณไหม อินเทอร์เน็ตอ่า สี่จี ห้าจี
อืม
ของคุณไหม
ผมไม่มี Wi-Fi ครับผมใช้ สี่จี ตลอด
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร มันอาจจะเป็นช่วงสัญญาณช่วงนี้ไม่ดีคุณสกาย
ใช่ใช่ครับ ผิดที่สัญญาณ
อ่ะ ขอบคุณกันต่อเร็ว
นี่ก็ตอนนั้นพวกเราอยู่ด้วยกันเนาะแล้วเราก็แบบจะลองลองเข้าไปกดดูว่าเฮ้ยมันจะไป
เออ
ยากกันสักแค่ไหน
มันจะยากแค่ไหน
เออ ใช่ยัง
คือผมผมรอรอกันตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
อ่าครับ
ผมจำได้ว่าผมดูในเว็บแบบเวลามันค่อยๆลดลง
จริง
เวลามันค่อย เวลามันค่อยๆลดลง ลดลง ลดลงอะไรเงี้ย แล้วผมก็เลย เอ้า พอ พอ พอมันถึงเวลาที่ต้องสมัคร แล้วมันก็เหลือศูนย์ศูนย์ผมกดเข้าไปสรุปมันต้องกดสมัครก่อน มันไม่ได้ให้กดจองอะไรเงี้ย
ล็อกอิน
ผมก็เลยรีบสมัคร
ใช
พอส่มัครเสร็จปุ๊บก็ค้างเลย ผมก็เลยแบบโห
ใช่ครับ จบเลย
จบเลยอดอดซื้อตั๋วเลย
บัตรที่อุตส่าห์จะ ลองซื้อมา อดไปแจกเลย
ใช่แต่ว่าขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่แบบ ยอมควักเงินตัวเองมาดูพวกเราจริงๆแบบพวกเราแบบไม่คิดว่า จะมีวันนี้ได้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ขอบคุณที่ ที่ทำให้เกิดงานทำให้เกิดอะไรต่าง
ใช่ ครับแค่ทุกคนเดินทางจ่ายค่าเดินทางมาเจอพวกเราพวกเราก็ดีใจกันมากแล้วครับ
เดี๋ยว ใช่เนี่ยครับหยุดหยุดส่งของขวัญแล้วเก็บเงินไว้ไปเก็บเป็นค่าเดินทางมาดูพวกเราดีกว่าครับเผื่ออนาคตเผื่อเขามี
ใช่
Final อี พี อีกหนึ่งรอบเผื่อเขาอยากอยากให้ดูซ้ำเนี่ยเราเผื่อเราตอนนั้นไม่มีเงินซื้อลำบากเลยครับ เราเก็บเงินไว้กินข้าวเก็บเงินไว้
ครับ จริงครับ
เผื่ออนาคตไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเก็บไว้ก่อนนะครับ
สมัยนี้สมัยนี้ค่าครองชีพแพงนะครับทุกคน ทุกคนต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ
ใช่ครับอย่า อย่าเพิ่งส่งของขวัญให้พวกผมแล้ว เก็บเงินเก็บตังค์ไว้ก่อนครับเผื่ออนาคตมันมีงานปุ๊บแล้วแบบงานนี้มันเสียตังค์เนี่ยมันแบบเอ้าไม่มีตังค์มาแบบไม่มีตังค์แล้วโอ้โหตายแล้วนะนี่สกายเคว้งแล้ว
เคว้ง
นอนเอี้ยงแล้ว
What is เคว้ง
ไม่รู้อ่ะคือเคว้งอ่ะคือเคว้งคือ
จริงครับอย่าปล่อยให้พวกเรา อยู่อย่างเหงา
เออแล้วแล้วแล้วเมื่อคืนอ่ะผมอ่ะ อยู่ห้องคนเดียวอ่ะผมแบบ ผมนั่งเปิดฟัง
ๆเคว้ง
YouTube คนเดียวอ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าคุณไปมีความสุขอะไรที่ไหนอ่ะแบบผมก็ เป็นเพื่อนคุณมาตั้งนานอ่ะ
มีความสุขอะไรเหรอครับ
อืม
คุณมองอะไร
มีความสุขอะไรล่ะครับ
คุณมอง My Melody เหรอครับ
อืม อืม
อืม
ลืมแล้วแหละมันจำไม่ได้แหละ
แล้ววันนี้ตอนคุณไปนั่งเซ็นลายเซ็นคุณก็มีความสุข มีนักดนตรีมามาเกากีตาร์ให้คุณนะครับ
เปลี่ยนเรื่อง กันน้องน้องเขามาเล่นกีตาร์ให้ผมผมทำงานผมเซ็นลายเซ็นเพื่อ
นี่ผมนี่ผม ผมก็นั่งนั่งเซ็น นั่งเซ็น โปสเตอร์คนเดียวแบบเหงาๆหนึ่งพันกว่าฉบับ
อ่ะ ผมก็เซ็นหนึ่งพันกว่าฉบับเท่าคุณ
ไม่มีเพลงไม่มีเพื่อนคุย คุณมีนักดนตรี แต่คุณมีนักดนตรีมากล่อมเกลาจิตใจ
คุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องมาติคุณโอ้โห
เยียวยาการเมื่อยนิ้ว นิ้วล็อกตลอด
น้องเขามาอยู่เป็นเพื่อนผมแต่คุณคุณทิ้งผมอยู่คนเดียวเมื่อคืน
ครับผม แล้วก็ผมไม่มีเพื่อนไงครับ
ไม่มีเพื่อนอะไรโอ้โหเมื่อวานคุณไปกันกี่คน
เอา
คุณ
ไปแป๊บเดียว
งืม อ่ะแป๊บเดียว
อะไรนะ
แป๊บเดียวแหละ โอเคแป๊บเดียว
งืม ผมก็เคว้งเหมือนกันนะครับ
อ่ะงั้นครั้งนี้หายกันนะ
โอเค
ดิวชนหมัด
ดีล
ครั้งนี้หายกันนะ
อ้าวเดี๋ยวแต่เดี๋ยวก่อนเมื่อเมื่อเมื่อคืนมันเกี่ยวอะไรผมผมไม่ได้ทำอะไรเลยคุณไปสัญญากับคุณเตตะวันไว้ผมไม่เคยสัญญาอะไรกับคุณ
เออ เอ้า เออคุณก็สั่นคุณคือไปกับคุณเตคุณมีส่วนส่วนร่วมคิด ส่วนหัวร่วมคิดครับ เอางี้
ส่วน
สักหนึ่งวันหนึ่งวันคุณพาผมไปกินเบลนแล้วก็หนึ่งทริปให้ได้อะต้องไปดูหมูเด้งให้ได้คุณดีลกับผม ดีล เยี่ยม ทุกคนเป็นพยาน โอ้โห
เน็ตนาน
เน็ตหลุดเลยดิ
เน็ตคุณไม่ใช่เหรอ เน็ตใคร
เน็ตหลุดเลยดิ ไม่รู้อะ
อ้าวเมื่อกี้มันขึ้นว่า
สกายคุณเน็ตหลุด
wait wait to connect
โอ้โห ตาย ทุกอย่างขัดทุกอย่างชีวิตไม่เป็นใจไหนนี่รับจบหมด
เนี่ยนี่รับจบ รับจบกี่โมงครับคุณไหน ผมเนี่ยสิครับรับจบตัวจริง
อ่ะ หนึ่งครั้งนะครับไปดูหมูเด้งแล้วก็ไปกินเบนซ์
หนึ่งครั้งนะครับ หมูเด้งนี่เราจะได้ดูจริงๆคำถาม
เยี่ยม ได้ดูจริงๆเนี่ยครับเราก็ต้องไปวันธรรมดานี่ผมผมไปสอบถามมาเขาบอกให้ไปวันธรรมดาวันที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ ถ้าเราว่างวันไหนเราก็ลุยเลย
เพราะว่า
ผมว่าเราน่าจะคุยกันนานมากพอละเราต้องไปดูซีรีส์ต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้เรา
ไอ้คุณนี่มันสี่ทุ่มครึ่งแล้ว
ใช่ ใช่ตอนนี้เราเราอยู่อันดับสองแล้วครับคุณสกายอีกนิดเดียวจะอันดับหนึ่งละอดทนไว้สู้ไว้
อันดับอะไรครับ trending เหรอครับ
อันดับยูเราอยู่อันดับสองแล้วครับอีกนิดเดียวเราจะขึ้นไปอันดับหนึ่งละเราต้องพยายามเราไปช่วยกันดูดีกว่า
อ้าวเราขึ้นอันดับหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้มีคนแคปมา
มาเอากลับไปขึ้นที่หนึ่งแล้วเหรอครับไม่ใช่นะครับในวิวนะครับ
อ๋อในวิวอ๋อครับผมในวิวใช่ครับ ในวิวอันดับสองครับ
ใช่ครับ ชีวิตครับ
ใช่ ทุกคนต้องรีบไปดูนะครับเพราะว่า ฉากพี่พี่เคน โดนกระทืบถูกตัดออกไปเยอะมาก
ใช่เป็นฉากที่สำคัญนะเป็นฉากที่เล่าตัวละครเล่าตัวละครอ่า
เคน
อันนี้ครับแต่ว่าจะอันดับอันดับไหนก็ไม่เป็นไรนะครับพวกเราไม่ได้ซีเรียสครับพวกเราขอแค่ทุกคน
เหรอ ทุกคนมีความสุข
ดูแขวทุกคน support เรามีความสุขก็พอแล้วครับ พวกผมไม่ไม่อยากไม่อยากให้ทุกคนมาเหนื่อยอะไรเพราะพวกผมอะไรเงี้ยครับถ้าถ้าถ้าฟังเพลงพวกผมจนเบื่อก็ไม่ต้องฟังก็ได้นะครับอีกสักสิบวันค่อยมาฟังก็ได้ไม่เป็นไรครับมันอยู่ใน YouTube นั่นแหละมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ ยังไงพวกผมก็อยู่ ที่เดิม
เพราะว่า
สู้ๆครับ
เราอาจจะไม่ทิ้งกันใช่ไหมครับ
<laughs> ก็โปรโมทเพลงอยู่ดี ครับผมอย่าไปกดดันตัวเองนะครับว่ามันต้องถึงยอดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับไม่เอานะเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนเหนื่อยหรือว่า ไปบังคับจิตใจอะไรเงี้ยผมผมพวกผมอยากให้ทุกคนเป็นมนุษย์ที่ดีต่อกัน แต่ตอนนี้ไปดูซีรีส์ก่อนนะครับ คุณสกายวงละวีแล้วละวีสุข
ครับผมคุณนานิฮิรัน
นันนี้ขออนุญาตไปดูซีรีส์แล้วนะครับเปิดทีวีไว้ข้างนอกนานแล้วครับเดี๋ยวมันเปลืองไฟครับ
ครับ ครับ
แล้วเจอกัน
ไปดูย้อนหลังที่วิวแบบนะครับเหล่ามนุษย์ปุถุชนทั้งหลาย
ไปดูย้อนหลังที่วิวนะครับ ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่
ครับ
support พวกเรานะครับขอบคุณทุกคนที่ ยอม
ครับ
ยอม เห็นเห็นพวกเราเป็นที่น่าเอ็นดูหรือที่รักหรือเป็นอะไรก็ต่างๆขอบคุณทุกคนนะครับพวกเราจะ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในทุก part การทำงานนะครับพวกเราจะเป็นคนดี ในสังคมให้ทุกคนภูมิใจนะครับพวกเราจะตั้งใจทำงาน เก็บเงิน
ครับ ขอบคุณครับ
ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ที่มีความสุขด้วยกันครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับสาธุ
ครับรักหรือไม่รักรักหรือไม่รักก็มาเอ็นดูพวกเราได้นะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ พรุ่งพรุ่งนี้คุณโกนหนวดด้วยนะครับ หนวดเฟิร์มเลย
โอ้ไม่ได้ครับมันเป็นสไตล์ครับเพราะว่าไม่มีสตังค์
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราต้องไปทำงานเก็บสตางค์ก่อนนะครับ จะได้มีสไตล์ นี่
ครับ นี่
บ๊ายบายครับคุณสกายบ๊ายบายครับ
นี่
เจอกันนะครับ
บ๊ายบายครับพรุ่งนี้ใครมาใครมาเอ่องานเอ่อ งาน จี เอ็ม เอ็ม ที วี Line Up
อ๋อพรุ่งนี้ฝากเชียร์ฝากเชียร์เพื่อนๆที่ขึ้นสตาร์ลิม
เจอกันได้นะครับ
เอ้ย อ่าจี
สตาร์ลิมปิกก็มา
เอ็ม
จี เอ็ม เอ็มที
จีเอ็ม
วี
เอ็ม ยี่สิบ หกใช่ไหม
Light the Wave Light the Wave ครับผม
เออจี เอ็ม เอ็ม จี เอ็ม เอ็ม Live the Wave นะครับ ฝากเชียร์ซีรีส์ทุกเรื่องที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนี้ด้วยนะครับ
นะครับฝากเชียร์ทุกคนนะครับ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ เชียร์ฝากเชียร์นานี้ด้วยครับ
ฝากเจอสกายด้วยครับ ฝากเจอเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พวกเราเด็ก จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ พวกเราเด็กเจนใหม่ แล้วก็ฝากดูโอศิลปินสองคนนานิสกาย สกายนานิด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ
S to the N to the N to the N yeah see ya bro tomorrow
S to N to the N to the N yeah เฮ้
yeah โอเคทุกคนไปดูซีรีส์กันได้แล้ว
เจอกันครับเฮ้
เจอกันครับบ๊ายบาย
ไปดูซีรีส์ครับ นี่ ปิดแบบไอดอล แต่จบไม่สวยอะไร ปิด